สวัสดีครับคุณผู้ชม ต้อนรับสู่รายการ Car GURU By Setthi นะครับ รายการที่จะนำคุณผู้ชมมาทำความรู้จักแล้วก็เรียนรู้การใช้งานฟังก์ชันต่างๆ บนรถยนต์ Ford สำหรับเทปนี้นะฮะ เราจะเปิดประเด็นกันด้วยการเล่นแอปพลิเคชันบนหน้าจอ Sync สาม กับมือถือ Android หรือระบบปฏิบัติการที่เป็น Android นะครับ เพราะว่าหลายท่านยังเจอปัญหาเล่นผ่าน Android ไม่ได้ จะเล่นแอป Link บนหน้าจอ Sync สาม นั่นเองนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันว่าใช้งานอย่างไรและประเด็นอะไรบ้างที่ทำให้คุณผู้ชมเล่นไม่ได้ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าประเด็นอะไรบ้างที่ทำให้ Mobile App หรือว่าการเล่นแอปพลิเคชันบนหน้าจอ Sync สาม ผ่านมือถือที่เป็น Android ตรงไหนที่ทำให้มันเล่นไม่ได้นะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวเริ่มต้นเนี่ยเราต้องเชื่อมต่อบลูทูธก่อนสำหรับ Android แค่เชื่อมต่อบลูทูธอย่างเดียว ส่วน iPhone ต้องเสียบสาย ยู เอส บี ด้วยนะครับ ถ้าเป็น Android เมื่อเราเชื่อมต่อบลูทูธเสร็จ ประเด็นที่ติดกันอยู่ที่ผมเจอเป็นประจำนะครับ ที่ request กันมาก็อันแรกเลยนะครับ พอเราเชื่อมต่อบลูทูธเสร็จเนี่ย Sync บางเครื่องนะฮะ คือพูดง่ายๆว่ารถบางคัน หรือว่ามือถือบางรุ่นเนี่ย มันจะไม่ค่อยเสถียรในการเชื่อมต่อ เพราะฉะนั้นให้คุณผู้ชมมาที่แอปนะครับ ถ้ามันเด้งมาแบบนี้เลยก็จบครับ แต่จริงๆมันยังจบไม่สุด คุณผู้ชมต้องไปตั้งค่าแล้วไปที่แอปโทรศัพท์มือถือ ทีนี้ผมชี้นะครับ ต้อง enable ทั้งสองอันเลย ถ้าเราไม่ enable นะครับ มันจะใช้การไม่ได้ถึงแม้ว่าบนแอปพลิเคชันบนหน้าจอมันจะเด้งมาแล้วก็ตาม เพราะฉะนั้นอันนี้คือประเด็นสำคัญเช่นเดียวกันนะครับ ต้องเปิดอันนี้ให้เสร็จ และถ้าของใครกดค้นหาแอปแล้วนะครับ แล้วมันไม่พบแอปพลิเคชัน มันไม่ขึ้นอะไรมาเลย อันนี้คุณผู้ชมต้องไป Active ในจอมือถือก่อนนะครับ วิธี Active ก็ง่ายๆนะครับ คุณผู้ชมไปที่แอปพลิเคชัน JOOX นะฮะ แค่นั้นเองนะครับ ก็กดเปิดขึ้นมา พอคุณผู้ชมกดเปิดขึ้นมานะฮะ มันก็จะเด้งขึ้นมาที่หน้าจอของคุณผู้ชมเองนะครับ ถ้าการเชื่อมต่อมันเสถียร ย้ำอีกรอบนึงว่าถ้าการเชื่อมต่อมันเสถียร เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งโทษรถอย่างเดียว บางทีมือถือเราก็มีผลด้วยนะครับคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นขั้นตอนต่อไป เมื่อเรา Active เสร็จ สอง กรณีนะครับ เดี๋ยวมาพูดซ้ำกันอีกรอบหนึ่ง กรณีแรก ถ้ามันไม่ขึ้นให้ไป Active ที่มือถือ กรณีที่สอง เมื่อ Active แล้วมันขึ้นมาเสร็จแล้วก็ให้ไปที่ตั้งค่าแล้วไปที่แอปโทรศัพท์มือถือ ถ้าเป็นเมนูรุ่นที่เป็นภาษาอังกฤษก็คำว่า Mobile App นะครับ จากนั้นก็ต้องเปิดตัวนี้ด้วย จากนั้นคุณผู้ชมก็สามารถกดเล่นได้เลยนะครับ กดเล่นแอปพลิเคชันบนหน้าจอเลย มันก็จะทำงาน ส่วนหน้าจอมือถือก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะมี Ford แล้วก็จุดๆๆ ก็คือพูดง่ายๆ มันบ่งบอกว่า Ford กำลังควบคุม JOOX ของเราอยู่ แต่มือถือเราก็ยังคงใช้งานได้นะครับ โดยการกดปุ่ม Home ออกไปสู่อะไรได้ปกติ เพลงเราก็ยังดังอยู่ปกติส่วนการที่เราจะใช้คำสั่งเสียงก็ไม่ยากนะครับ ตอนนี้เราใช้แอปพลิเคชัน JOOX อยู่ เดี๋ยวเคลียร์ถังขยะออกนิดนึงนะครับ เราจะออกจาก JOOX ให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะครับ จากนั้นสมมติเราไปเล่นอย่างอื่นอยู่นะครับ เล่นเพลงอย่างอื่นอยู่ แล้วถ้าเราจะเล่นแอปพลิเคชันโดยการใช้คำสั่งเสียงนะครับ ก็ง่ายๆนะครับ
โปรดกล่าวคำสั่ง
แอปโทรศัพท์มือถือ
แอปโทรศัพท์มือถือ โปรดกล่าวคำสั่ง
จุก
จู
นะฮะ คือถ้าเราเชื่อมต่อมือถือไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ แค่เชื่อมต่อบลูทูธนะครับ สำหรับ Android มันจะสะดวกกว่า iOS แค่เชื่อมต่อบลูทูธคุณผู้ชมก็สามารถใช้คำสั่งเสียง หรือจะกดเล่นกับมือก็ได้นะครับ แต่อันเนี้ยมันก็ขึ้นอยู่กับอินเทอร์เน็ตของคุณผู้ชมด้วยนะฮะ บางครั้งถ้ามันไม่เล่นเนี่ยก็ลองเช็คอินเทอร์เน็ตดูนะครับ อันนี้ก็เป็นประเด็นหนึ่งอีกประเด็นเหมือนกัน บางท่านอินเทอร์เน็ตไม่ดีแล้วมาโทษรถนะฮะ เพราะฉะนั้นลองดูให้ดีๆนะครับ เนี่ยครับเป็นขั้นตอนที่ใช้งานง่ายมากๆ อย่าลืมขั้นตอนที่ต้อง Active ในมือถือถ้ามันไม่ขึ้นมาในหน้าที่เราค้นหาแอปโทรศัพท์นะครับ อีกขั้นตอนหนึ่งก็คือการเปิดใช้งาน ถ้าคุณผู้ชมไม่ได้เปิดใช้งานตอนนี้จุกเราเล่นอยู่ถูกต้องไหมครับ จุกเราเล่นอยู่ ถ้าเราไปปิดการใช้งานมันเดี๋ยวมันจะหยุดทันทีเลยนะ ผมจะปิดนะครับปึ๊บหยุดเลยครับคุณผู้ชม หน้าจอมือถือก็จุกก็เด้งเลยครับ มันก็กลับไปเล่นวิทยุของมันเหมือนเดิมแค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นขั้นตอนนี้สำคัญมากๆนะฮะ เราต้องเปิดอันนี้ก่อน ถ้าเราไม่เปิดก็เล่นไม่ได้ พอเราเปิดเสร็จเราก็จะกลับมาเล่นจุกได้เหมือนเดิมนะครับ เนี่ยครับ ง่ายๆนะครับ หรือใช้คำสั่งเสียงก็ได้ อันนี้ก็คือเรื่องราวเกี่ยวกับการเล่นแอปพลิเคชันบนหน้าจอ Sync สาม ผ่านโทรศัพท์ Android ระบบปฏิบัติการที่เป็น Android นะครับ และนี่ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับแอปพลิเคชัน JOOX Music นะครับ หรือแอปพลิเคชันทุกแอปพลิเคชันที่รถมันรองรับล่ะครับ ก็เป็นประเด็นเล็กๆน้อยๆที่ทำให้คุณผู้ชมใช้งาน Mobile App หรือว่าแอป Blink บนหน้าจอ Sync สาม ได้อย่างง่ายและสะดวกนะครับคุณผู้ชม คุณผู้ชมสามารถติดตาม Car Guru by Setthi กับเรื่องราวเกี่ยวกับการใช้งานรถยนต์ Ford ได้ทุกๆช่องทางสะดวกนะฮะ Facebook Fanpage YouTube Channel หรือจะค้นหาผ่าน Google ก็ได้นะครับ แล้วแต่จะสะดวกช่องทางไหนและที่สำคัญที่ขาดไม่ได้ก็คือ สปอนเซอร์ของเรานะครับ Ford พัทลุงจอวินิตสนับสนุน Car GURU by Setthi ตลอดมาสำหรับวันนี้ผมและจอ Sync สามของรถยนต์ Ford ต้องขออนุญาตลาคุณผู้ชมไปก่อนนะฮะ สวัสดีครับ